วิดีโอครับวิดีโอ อ่าแล้วก็ วิดีโอ อ้าวมันถ่ายรูปได้นะเนี่ยเออ ระหว่างถ่ายวิดีโอก็ถ่ายรูปมานะ มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูมา มาเรียนคณิตศาสตร์กับครู
แป๊บเดียวเองคุณ
อีจูดออะไรนะ
ดอกะ
เอาอีกรอบหนึ่ง
จูโดเมยะอีจูโดเมยะ
เรามากี่ปีแล้วคะคุณณรงค์ พี่แพลวบอกจะอยู่จนกว่าไอ้นั่น
น้องออยเป็นไงบ้างครับ
น้องออยหนาวมากเลยค่ะ
สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
เบสเบส เบสเบส บิวบิว บิว ไปเรื่อยไปเรื่อย เขาให้ออกช่องสามนี่ก็เนาะถ้าเขาโคตรอ่ะ
เดี๋ยว จะได้เนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็เป็นอย่างมาฮือพิการเนี่ย
การเท่าแล้วมือมันสั่น ชอบอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับผมถ่ายวีดีโออยู่
ปี๊บอร่อยมากเลย ขนมปี๊บอร่อยจังเลย ไป ไปต่อ นี่ใช่ไหม
โอ้
น่ารักเกินปุยมุย
ว้าว โอ้ วิถีโคบนดอย
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาฟิวมาเลยฟิว
โอเย โอเย โอเย
นี่คือแกล้งแกล้งโอเย
ยาติการนำทีเดรสเดรสเดรสชมพู
เรือไปไหน